คอร์ส SCA Barista Foundation Intermediate นะครับเป็นคอร์สเรียนทั้งหมด 3 วันนะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สของสมาคมกาแฟพิเศษนะครับ Specialty Coffee Association นะครับ เป็นคอร์สเรียนที่มุ่งเน้นในการเรียนการสอนตามหัวข้อของ SCA ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเข้าใจในเรื่องของ Specialty Coffee และก็ประวัติความเป็นมานะครับ การปรับเบอร์บด การทำเมนูกาแฟต่างๆ การบริหารจัดการภายในร้านนะครับ การทำความสะอาด การจัดสต็อกนะครับ รวมทั้งนะครับการทำเมนูกาแฟต่างๆ ให้ออกมาได้ดีที่สุด รวมถึงลาเต้อาร์ตด้วยนะครับ โดยการเรียนการสอนในครั้งนี้ในแต่ละคลาสเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการสอบด้วย โดยการสอบนี้จะสอบทั้งข้อเขียนนะครับ และก็การสอบแบบปฏิบัตินะครับ SCA Barista Professional นะครับก็จะเป็นคอร์สเรียน 3 วันเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่คุณจะต้องผ่านนะครับ Intermediate เข้ามาก่อน ถึงจะสามารถเรียนคอร์ส Professional ได้นะครับ โดยคอร์สนี้นะครับก็ยังเน้นในเมนูต่างๆ ในเรื่องของกาแฟนะครับ อย่างเช่น Latte Art การทำเมนูร้อน การทำเมนูเย็นนะครับ การบริหารจัดการร้าน ต้นทุนกำไรขาดทุนนะครับ และที่สำคัญหัวข้อนี้ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับ Professional ก็คือ การใช้เครื่องที่มีแรงดันที่แตกต่างกัน รวมถึงอุณหภูมิที่แตกต่างกัน มีผลต่อการสกัดรสชาติที่แตกต่างกัน การเช็คคุณภาพน้ำนะครับ แล้วก็การ steam นม หรือการเลือกนมเข้ามาใช้ให้กับเหมาะสมกับเมนูนะครับ มีการสอบในเรื่องของ Sensing Skill ว่าเราชิมกาแฟแล้วตัวไหนผ่านหรือไม่ผ่านตามมาตรฐานนะครับ รวมถึงความสำคัญก็คือการวัดค่า TDS นะครับ รวมถึงพวก pH ต่างๆ ให้ได้ตามมาตรฐานที่ SCA หรือตามมาตรฐานที่หัวข้อการเรียนกำหนดครับ คอร์สนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวไปสู่ professional นะครับ หรือในอนาคตอาจจะอยากเรียนเป็นผู้สอนในอนาคตนะครับ ยังไงคุณก็ต้องจบ SCA Barista Professional ก่อน ถึงจะไปเป็นอาจารย์สอนในระดับของ SCA ได้ครับส่วนใครสนใจเรียนสามารถลงทะเบียนมาเรียนได้เลยครับ